สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับเฮียหมูนะครับ วันนี้คู่บอลที่เราจะมานำมาวิเคราะห์นะครับ จะเป็นศึกกัลโช่ เซเรียอาอิตาลีนะครับ ประจำวันศุกร์ที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ คิงออฟเวลา ห้าทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยเลยนะครับ เคโมเนเซ่นะครับ ทีมอันดับ สิบเก้า นะครับ เปิดรังรับการมาเยือนของเอมโปลีนะครับ ทีมอันดับ สิบสี่ นะครับ สถิติ ห้า นัดหลังสุดที่เจอกันรวมทุกรายการระหว่างเคโมเนเซ่นะครับกับเอมโปลีนะครับ เคโมเนเซ่เอาชนะเอมโปลีไป สอง เกมนะครับ และแพ้ไป สอง เสมอไป หนึ่ง นะครับ ส่วนผลงาน ห้า นัดหลังสุดของเคโมเนเซ่นะครับ ชนะไป หนึ่ง แพ้ไป สอง นะครับ และเสมอไปอีก สอง นะครับ ผลงานในบ้าน ห้า นัดหลังสุดของเคโมเนเซ่นะครับ ชนะไป หนึ่ง แพ้ไปถึง สาม และเสมอไปอีก หนึ่ง นะครับ ส่วนผลงานในบ้านของทีมเยือนอย่างเอมโปลีนะครับ ชนะไป หนึ่ง ครับ แพ้ไปถึง สาม นะครับ และเสมอไปอีก หนึ่ง ผลงานนอกบ้าน ห้า นัดหลังสุดของเอมโปลีนะครับ แพ้ไปถึง สาม เกมเลยนะครับ และเสมอไปอีก สอง นะครับ ส่วนในด้านของตารางคะแนนนะครับ เคโมเนเซ่ทีมอันดับ สิบเก้า นะครับ แข่งไป ยี่สิบเก้า เกมนะครับ ชนะไป สอง เองนะครับ เสมอไปถึง สิบ เกม และแพ้ไปถึง สิบเจ็ด เลยนะครับ และในทางด้านของเอมโปลีนะครับ แข่งไป ยี่สิบเก้า เกมนะครับ ชนะไป เจ็ด เหมือนกันนะครับ เสมอไป สิบเอ็ด และแพ้ไปถึง สิบเอ็ด เกมเลยนะครับ จากการวิเคราะห์ของเฮียหมูนะครับ เจ้าถิ่นอย่างเคโมเนเซ่นะครับ ทีมรองบ๊วยอันดับ สิบเก้า นะครับ ผลงาน ห้า นัดหลังสุด ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ไปถึง สาม เกมแล้วนะครับ ล่าสุดบุกไปเฉือนชนะซามพ์โดเรีย ทีมบ๊วย สองถึง สองประตูต่อสามนะครับ เกมนี้ต้องรับการมาเยือนของเอมโบลี่ทีมอันดับ สิบสี่ นะครับ ฟอร์ม ห้า เกมหลังสุดชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ไป สาม เกมนะครับ นัดล่าสุดบุกไปยันเสมอให้กับแชมป์เก่า เอซี มิลานนะครับ ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ สถิติพบกันของทั้งคู่นี้เป็นทางฝั่งเอมโบลี่ที่ทำผลงานได้ดีกว่า สี่ นัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันนะครับ เอมโบลี่ไม่แพ้ให้เคโมเนเซ่ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง นะครับ เจอกันเกมล่าสุดเมื่อต้นฤดูกาล เอมโบลี่เปิดบ้านเอาชนะเคโมเนเซ่ไป สองประตูต่อศูนย์นะครับ ดูแล้วเกมนี้ก็น่าจะยังเป็นเอ็ม เอมโปลีนะครับ ที่ฟอร์มโดยรวมและอันดับลีกดูดีกว่านะครับ เป็นฝ่ายบุกบ้านเบียดเอาชนะไปได้นะครับ สำหรับเฮียหมูเลือกเชียร์ไปที่เอมโบลี่นะครับ สำหรับใครที่สนใจเข้ากลุ่มทีเด็ดบอลนะครับ สามารถแอดไลน์ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ โอเคครับ ก่อนจากไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เฮียด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่วิเคราะห์บอลวันนี้นะครับ กับเฮียหมูนะครับ สวัสดีครับ